วิธีขออโหสิกรรมต่อพ่อแม่ วิธีขอ อโหสิกรรมต่อพ่อ แม่ ที่ยังมีชีวิตอยู่ และพ่อแม่ที่เสียชีวิตไปแล้ว โดยหลวงพ่อจรัญ วิธีใช้หนี้พ่อแม่ไม่ยากเลยลูกทั้งหลายเอ๋ย จงสร้างความดีให้กับตัวเอง การใช้หนี้ตัวเองเป็นเรื่องสำคัญ ตัวเรา พ่อให้หัวใจ แม่ให้น้ำเลือดน้ำเหลือง เราจะไปแสวงหาพ่อที่ไหน จะไปแสวงหาแม่ที่ไหนอีกเล่า บางคนรังเกียจพ่อ แม่ ว่าแก่เฒ่าไม่สวยไม่งาม พอตัวเองแก่ก็เลยถูกหลานรังเกียจ เป็นกงกรรมกงเกวียนยืดเยื้อกันต่อไป ใครที่เคยทำไม่ดีไว้กับพ่อ แม่ ให้ขออโหสิกรรมท่านซะ คนที่พ่อ แม่ ที่ยังมีชีวิตอยู่ เมื่อถึงวันเกิดของเรา ให้ซื้อเสื้อผ้าใหม่ให้พ่อ แม่ คนละหนึ่งชุด ผ้าเช็ดตัวหนึ่งผืน ตื่นเช้ามาไหว้พระสวดมนต์ จัดหาอาหารที่พ่อ แม่ชอบให้ท่านรับประทาน แล้วให้ท่านนั่งบนเก้าอี้พร้อมกัน เอากะละมังใส่น้ำ มาล้างเท้าท่าน เอาผ้าเช็ดตัวมาเช็ดให้แห้ง เอาเสื้อผ้าที่ซื้อมาให้ท่าน แล้วพูดว่า กรรมใดที่ลูกได้ล่วงเกินคุณพ่อ คุณแม่ ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ขอให้คุณพ่อ คุณแม่ อโหสิกรรมให้แก่ลูกด้วย เสร็จแล้วกราบเท้าท่านสามครั้ง เอาเท้าท่านทั้งสองคนละข้าง เหยียบที่ศีรษะเรา ให้ท่านให้พรเรา นั่นแหละถึงจะล้างกรรมกันได้ พระพุทธเจ้าทรงตรัสแสดง วิธีตอบแทนพระคุณพ่อ แม่ แก่คฤหบดีบุตรที่ชื่อ สิงคานกะ ว่า ดูก่อน คฤหบดีบุตร เมื่อพ่อแม่ได้อนุเคราะห์บุตรธิดาแล้ว บุตรพึงตอบแทนท่านโดยวิธีทั้งห้านี้ หนึ่ง ท่านเลี้ยงมาแล้ว เลี้ยงท่านตอบ สอง ช่วยประกอบกิจของท่านไม่ดูดาย สาม ดำรงวงศกุลไม่ให้เสื่อมเสียหาย สี่ ประพฤติตน ให้สมควรได้รับมรดก ห้า เมื่อท่านล่วงลับจากโลกไป ทำบุญอุทิศให้แก่ท่าน สำหรับพ่อ แม่ ที่เสียชีวิตไปแล้ว ให้กล่าวคำขออโหสิกรรมต่อท่าน โดยกล่าวดังนี้ กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง โย โทโส อันว่าโทษทัณฑ์อันใด ที่ข้าพเจ้าพลั้งเผลอสติไป ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ทั้งต่อหน้า และลับหลัง ขอให้คุณพ่อ คุณแม่ อโหสิกรรมให้ลูกด้วย ว่าเสร็จก็กราบลงสามครั้ง จากนั้นให้หมั่นทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปด้วย การเจริญพระกรรมฐาน การทำเช่นนี้ถือว่าได้บุญมากที่สุด ได้บุญทั้งผู้ให้ และ